อันนี้คือกระเป๋าใส่ของได้นะครับ ที่สามารถกางออกมากลายเป็นเก้าอี้ได้ กางเป็นเก้าอี้ได้เลยอะแต่ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่า ความแข็งแรงมันได้แค่ไหน อ่ะผมผมน้ำหนักหกสิบห้านะ นั่งได้ เนี่ย ผมนั่งได้นะ น้ำหนักหกสิบห้าเนี่ย แต่ต้องการกันมานั่งอะเดี๋ยวจะให้คนที่น้ำหนัก เท่าไหร่นะครับ
เก้าสามครับ
เก้าสิบสามมาลองนั่งดูนะ อันนี้คือมันขาดแล้วนะ เพราะมันโดนมีดกรีดไง ลองนั่งดูว่ามันรับน้ำหนักไหวไหม ขนาดมีดกรีดไปแล้ว
เออไหวอะ
นั่งเลยนั่ง
นั่งเต็มแรง
นั่งเต็มแรงเลย ยกขาเลย เฮ้ย <laughs> ก็น้ำหนักประมาณร้อยนึงนี่นั่งแล้วมันแหวกอยู่นะ แต่มันไม่ได้ขาดเว้ยมันแหวก เพราะว่าตัวเนื้อผ้าของเรามันขาดอยู่แล้วไง จริงๆมันต้องเชื่อมกันอย่างนี้ ไอ้มันขาดมันก็เลยแหวกออกไปอย่างเงี้ย มันเลยยืดไง มันไม่ได้พังนะ ก็ถ้าใครน้ำหนักประมาณร้อยหนึ่งก็ต้องเช็คอีกทีนะว่าได้หรือเปล่า แต่มันมีไซส์ใหญ่ไง อันนี้เนี่ยเป็นไซส์เล็ก เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับ นั่งได้ไหม
เออเฮ้ยพอได้อยู่ <laughs> ใช่
พอได้อยู่นะ แต่สักพักนี่ไง
แบกเลย
นั่งพื้นเลย ผมลองนั่งอีกทีหนึ่งว่าได้ปะอันนี้คือไม่ได้ละ คือผ้ามันยืดไปแล้ว ไม่ได้ละ ผ้ายืดเรียบร้อย ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ตะกร้านะครับข้างล่าง